วันนี้อยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับบทสวดมนต์บทหนึ่ง นั่นคือบทพาหุงมหากา บทสวดมนต์นี้มีความหมายที่ดีในทุกๆบท บทพาหุงมหากา หรือว่าเราจะเรียกกันว่า บทสวดชัยมังคลคาถา ไม่ใช่บทสวดชัยมงคลคาถา ต้องอ่านให้ถูกนะคะ แต่ว่าพวกเราก็มักจะเรียกกันว่าบทพาหุง หรือว่าบทถวายพรพระ วันนี้จะได้ลงรายละเอียดแต่ละบทค่ะ บทนี้เป็นการสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมด แปด บทด้วยกัน ผู้ที่เป็นคนรจนา คือสมเด็จพระพนรัตน์ สมัยยุคกรุงศรีอยุธยาเลย เริ่มต้นบทสวดพาหุงมาได้อย่างไร ก็เริ่มจากหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี เราก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะคะ หลวงพ่อจรัญท่านก็เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงค่ะ หลวงพ่อจรัญปัจจุบันก็มรณภาพไปแล้วนะคะ คืนหนึ่งขณะที่ท่านกำลังนอนอยู่ ท่านก็บอกว่าไม่ใช่เป็นการฝันเพ้อเจ้อแน่ๆ เพราะว่าเวลาท่านหลับท่านหลับเหมือนหลับในอู่ทะเลบุญ ท่านหลับไปจากการปฏิบัติธรรม ในฝันท่านเห็นภิกษุรูปหนึ่ง ก็ดูเป็นพระภิกษุที่มีอายุแล้วก็ดูน่าศรัทธาค่ะ ก็เดินมาหาท่านนะคะ แล้วก็พูดให้ท่านฟังว่าตัวของท่านเองชื่อพระพนรัตน์อยู่วัดป่าแก้ว ในยุคนั้นท่านก็มียศเป็นสมเด็จนะคะ ก็จะเรียกกันว่าสมเด็จพระพนรัตน์ เป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเราเลย ก็เหมือนเป็นพระผู้ใหญ่ที่พระนเรศวรเคารพค่ะ ยุคนั้นก็คือยุคกรุงศรีอยุธยา ก็บอกว่าท่านได้เขียนได้รจนาบทสวดขึ้นมาบทหนึ่ง เพื่อที่จะถวายพระนเรศวร แล้วก็เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้สวดจุดประสงค์แรกในยุคนั้นก็คือสวดถวายพรพระราชา ถวายพรแก่พระราชาให้พระราชารบชนะให้มีชัยชนะในทุกสิ่ง หลังจากสวดถวายพรแล้วก็เลยให้พระราชาได้สวดด้วย เพราะฉะนั้นบทสวดนี้สมเด็จพระนเรศวรก็จะสวดเหมือนกันค่ะ สวดเพื่อที่จะได้มีชัยชนะในการรบในทุกๆครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง ก็เลยบอกหลวงพ่อจรัญไปบทสวดนี้ได้เก็บไว้อยู่ที่วัดชัยมงคล ขอให้หลวงพ่อจรัญได้ไปนำบทสวดนี้มา พอตื่นขึ้นมาค่ะ หลวงพ่อจรัญก็รู้เลยว่าอันนี้ต้องเป็นฝันเกี่ยวกับบุญบันดาล หรือว่ามีเทวดามาบอกประมาณนั้น ก็เลยไป ตอนนั้นกำลังมีการบูรณะ
พระเจดีย์
ก็ลงไปแล้วก็ไปเจอเป็นการจารึกบทสวดนี้ หลวงพ่อจรัญก็เลยนำบทสวดนี้มาและเป็นที่แพร่หลายในการสวดของพระภิกษุค่ะ ทำให้เวลาเราฟังบทสวดต่างๆ เวลาพระจะสวดบทต่างๆ สังเกตดีๆนะคะ ตอนท้ายก็จะต้องมาบทพาหุง และก็มหากรุณิโก เราจะต้องได้ยินบทนี้ก็เหมือนเป็นการอวยพรญาติโยม เพราะว่าบทนี้เริ่มต้นคือการถวายพรพระเจ้าแผ่นดิน อันนี้ก็เหมือนเป็นการสวดเพื่ออวยพรญาติโยม ให้เป็นผู้ที่มีชัยชนะในทุกสิ่ง เราจะได้เข้าใจว่าเวลาเราฟังบทสวดเนี่ยพาหุงคือพระกำลังให้พรเราอยู่ว่าให้เราอ่ะมีชัยชนะ ในทุกๆอย่างมีชัยชนะในเรื่องของคนเจอคนไม่ดีก็ขอให้ได้รับชัยชนะเจอสิ่งไม่ดีเข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นประมาณนี้นะคะทีนี้เราจะได้มาเข้าสู่แต่ละบทสวดมีความหมายอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ เริ่มบทสวดแรกนะคะที่สวดว่าพาหุงสหัสสมาพีนิมิตสาวุธันตังครีเมคารังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคลานินี่คือบทแรกค่ะบทแรกจะเป็นการกล่าวถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เจอกับพญามารผู้เนรมิตแขนตั้งพันมาต่อกรกับพระพุทธองค์แล้วก็พญามารน่ะขี่ช้างครีเมศก็คือเป็นการสรรเสริญชัยชนะแรกของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าพอมาถึงบทแรกเราก็เลยต้องเข้าสู่เรื่องราวในช่วงนั้นค่ะแสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแสดงว่าพญามารก็มาในคืนนั้นเราก็เลยต้องมาทบทวนเหตุการณ์ในวันนั้นกันค่ะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกย้อนไปก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะของเราจะตรัสรู้เกิดอะไรขึ้นเช้านั้นพระพุทธองค์นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนำข้าวมธุปายาสมาถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หญิงคนนั้นคือนางสุชาดาตั้งใจเลยทำข้าวมธุปายาสทั้งหมดสี่สิบเก้าก้อน จริงๆคือมีความคิดว่าจะเอามาถวายเทวดาที่ตนเองไปบนไว้ แล้วก็มีความเข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเทวดาที่ตนเองบนไว้แล้วก็ออกมารับทานของนางนางก็ดีใจค่ะ นางบนไว้ที่ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งริมแม่น้ำเนรัญชลาเพราะว่าบ้านนางอยู่ละแวกนั้นนะคะบนเพื่อที่จะขอให้ชีวิตนางอ่ะดีให้นางมีสามีที่ดีแล้วก็มีลูกที่ดีและนางก็ได้รับสิ่งนั้นแล้วพอได้รับแล้วผ่านมาตั้งนานจนลูกโตเป็นหนุ่ม ก็ยังไม่ได้มาแก้บนก็เลยคิดขึ้นมาว่าไม่ได้ละยังไงมันก็ต้องแก้บนนี่แหละค่ะก็เลยทำข้าวมธุปายาสพอถวายเสร็จพระพุทธองค์ฉันข้าวมธุปายาสเสร็จสิ่งที่พระพุทธองค์ทำคือนางถวายข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองนะคะพระพุทธองค์ก็นำถาดทองนั้นไปลอยน้ำที่แม่น้ำเนรัญชลาอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากเราจะได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ถาดทองนี้จงลอยทวนน้ำไป แต่ถ้าเราจะไม่ได้บรรลุธรรมก็ขอให้ลอยตามน้ำไปปกติเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถาดทองลอยทวนน้ำไปถึงแปดสิบศอกนะคะ ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป หนึ่งศอกในยุคนั้นคือห้าสิบเซนติเมตร ดังนั้นแปดสิบศอกก็คือ สี่พัน เซนติเมตร ก็ระยะทางที่ลอยไปก็ทวนกระแสน้ำไปจากนั้นก็จมจมไปเจอกับถาดทองอีกสามถาดที่อยู่ก้นแม่น้ำมีกาลนาคราชนอนเฝ้าอยู่ ก็จมไปเป็นถาดใบที่สี่ค่ะพอจมไปปุ๊บก็ไปคลิกกับถาดทองอีกสามใบกาลนาคราชผงกหัวขึ้นมาถาดทองมาตกตรงนี้แสดงว่าพระพุทธเจ้ากำลังบังเกิดขึ้นอีกพระองค์แล้วหรือเวลาช่างผ่านไปเร็วจังหลังจากนั้นก็นอนต่อแสดงว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระองค์ก็มาลอยถาดทองที่นี่เช่นกันนะคะก็ต้องได้รับข้าวมธุปายาสเช่นกันคือเป็นเหตุการณ์ที่ทำเหมือนกันเลยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก่อนตรัสรู้ธรรมจะต้องได้รับข้าวมธุปายาสจากทานบดีผู้มีบุญท่านใดท่านหนึ่งที่สร้างบุญมาแล้วก็จะต้องมาถวาย หลังจากนั้นก็ต้องลอยถาดทองพอลอยเสร็จนั่นแหละค่ะพระองค์ก็เลยปลื้มใจว่าได้เห็นสิ่งอัศจรรย์นี้ทำให้มั่นใจแล้วเราจะต้องได้บรรลุธรรมแน่ๆพระพุทธองค์ก็เตรียมตัวแหละก็เตรียมตัวทั้งวันที่ว่าคืนนี้เราจะนั่งสมาธิจนช่วงเย็น เจอโสธิยพราหมณ์กำลังถือหญ้ามานะคะทั้งหมดแปดกำด้วยกันพอเห็นสมณรูปนี้นั่งอยู่คือตอนนั้นพระพุทธองค์ไม่อยู่ที่ต้นไทรแล้วพระพุทธองค์ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเจอต้นโพหรือต้นอสัตตพฤกษ์พระพุทธองค์เห็นว่าต้นไม้นี้ช่างใหญ่ก็เลยคิดที่จะนั่งสมาธิใต้ต้นไม้นี้แหละต้นโพต้นนี้มีอายุกี่ปี สหชาติทั้งเจ็ดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอะไรบ้างสหชาติทั้งเจ็ดคือเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกันแต่อาจจะคนละเวลาแต่ว่าถือว่าวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันมีทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกันพระอานนท์พระนางพิมพา อมาตย์กาลุทายีนายฉันนะ มีขุมทรัพย์ด้วยขุมทรัพย์ของพระพุทธองค์เกิดขึ้นมาสี่ทิศเลยมีม้ากันทกะอ่ะหกละอีกหนึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือต้นอสัตตพฤกษ์ต้นที่พระพุทธองค์บรรลุธรรมถือว่าเป็นต้นไม้คู่บุญที่เกิดมาพร้อมพระพุทธองค์ค่ะดังนั้นต้นอสัตตพฤกษ์หรือต้นโพต้นนี้มีอายุสามสิบห้าปีเท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระพุทธองค์ก็เลยนั่งลงแล้วก็รับหญ้าจาก โสธิยพราหมณ์เอาหญ้าปูแล้วก็อธิษฐานจิตค่ะอธิษฐานจิตอีกครั้งนึงเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองพระพุทธองค์อธิษฐานจิตว่าถ้าหากการนั่งครั้งนี้ของเราจะทำให้เราบรรลุธรรมได้เข้าถึงสัจธรรมได้ขอให้หญ้านี้จงเกิดเป็นรัตนบัลลังก์ขึ้นมา ก็เลยเกิดเป็นรัตนบัลลังก์ขึ้นมาค่ะซึ่งเราจะเรียกว่า อปราชิตบัลลังก์ซึ่งจะเป็นบัลลังก์แก้วสูงทั้งหมดสิบสี่ศอกจะมีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่เห็นว่าพระพุทธองค์ได้นั่งบนรัตนบัลลังก์แก้วแต่ว่าคนทั่วไปเดินผ่านก็จะเห็นว่าพระพุทธองค์นั่งอยู่บนกองหญ้ากองฟางซึ่งมีทั้งหมดแปดกรรมแต่พระพุทธองค์จะเห็นในละเอียดเป็นยังไง คืนนั้นก็เลยตั้งใจปฏิบัติธรรม และสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะพญามารมาเลย พญามารที่มาเนี่ยจริงๆแล้วคือเทวดาเป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวัสวัตตีก็เลยชื่อพญาวัสวัตตีมารที่เราได้ยินกันค่ะเป็นเทวดาที่ปกครองสวรรค์ชั้นที่หกนะคะแต่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทำไมถึงเป็นมิจฉาทิฏฐิพญาวัสวัตตีมารน่ะจริงๆแล้วมีจิตปรารถนาความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะในยุคของพระพุทธเจ้ากัสสปะก็ได้รับพุทธพยากรณ์ท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตพอได้รับพุทธพยากรณ์แล้วก็แสดงว่านี่คือนิยตโพธิสัตว์ด้วยนะนี่ขนาดเป็นนิยตโพธิสัตว์นะคะแต่ว่าพอขึ้นไปอ่ะเป็นเทวดาปกครองสวรรค์ชั้นที่หกพญาวัสวัตตีมารเมื่อเห็นว่าสมณรูปนี้พระโคตมะกำลังจะได้บรรลุธรรมคืนนี้อยู่ๆก็เกิดความคิดไม่ดีขึ้นมาค่ะถ้าพระพุทธองค์บรรลุธรรมแล้วคนทั่วไปก็จะไปนิพพานหมดสิถ้าไปนิพพานหมด คนก็จะมาสวรรค์น้อย และจะมีใครให้เราโปรดไหม อยู่ๆก็คิดอีกแบบหนึ่งว่าเดี๋ยวคนไปนิพพานกันหมดเราก็มีความตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเราจะโปรดใครเหมือนกับท่านน่ะมาแย่งโปรดก็เหมือนกับว่ามีความคิดบางอย่างที่ไม่ดีก็เลยโดนสอดอะไรที่ไม่ดีไม่ดีขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นจนทำให้ไปหาพระโคตมะเลยที่ใต้ต้นสัตพฤกษ์คือจะไม่ยอมให้ท่านนั่งสมาธิต้องไปขัดขวางพอไปหาก็อย่างที่บทสวดว่าไว้ค่ะพาเสนามารก็พากองทัพไปยิ่งใหญ่นะคะแล้วพญาวัสวัตตีก็อยู่บนช้างครีเมศซึ่งเป็นช้างตัวสูงใหญ่มากๆพอมาถึงหน้าพระพุทธองค์ก็บอกว่าท่านจงลุกจากบัลลังก์นี้บัลลังก์เนี้ยเป็นของเราไม่ใช่ของท่านพระพุทธองค์ก็บอกไม่ใช่บัลลังก์เนี้ยเป็นของเราจะเป็นของท่านได้ยังไงพญามารบอกว่าก็ไม่รู้แหละยังไงบัลลังก์เนี้ยต้องเป็นของเราเนี่ยเรามีพยานเยอะแยะนี่คือการต่อสู้ครั้งแรกของพระพุทธองค์ค่ะพระพุทธองค์นึกถึงบารมีทั้งสามสิบทัศพระพุทธองค์ไม่มีพยานในการรู้เห็นการเกิดขึ้นของรัตนบัลลังก์นี้ก็คือพระองค์อยู่พระองค์เดียวนะคะก็เลยต้องนึกถึงบารมีทั้งสามสิบทัศบุญที่สั่งสมมาในการสร้างบารมีของพระพุทธองค์อ่ะพระพุทธองค์สร้างบารมีอะไรบ้างอ่ะอย่างทานบารมีเนี่ยทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วนไม่ว่าจะสละทรัพย์ก็ตามสละชีวิตก็ตามสละอวัยวะก็ตามคือทำมาหมดแล้วทำแบบยิ่งใหญ่ด้วยด้วยการนึกถึงบุญนี้นั่นเองค่ะถ้าในตำราเขาจะบอกว่าพระแม่ธรณีก็เลยมาช่วยด้วยการ บีบมวยผมนะคะ ซึ่งน้ำที่ไหลจากมวยผม ของพระแม่ธรณีในตำราเขาก็จะบอกว่าก็มาจากการทำทานของพระพุทธองค์ที่มีการหลั่งน้ำทุกครั้งเวลาทำทาน น้ำนี้ก็เหมือนเป็นน้ำสะสมจาก การบำเพ็ญทาน น้ำนี้ก็เลยมาพัดพาหมู่มารให้หายไป ครูแม่ใหญ่ก็จะบอกว่าพระพุทธองค์ก็นึกถึงบารมีของพระพุทธองค์ แล้วกระแสน้ำก็มา ก็คือมาจากบารมีของพระองค์ล้วนๆ ที่พอนึกถึงแล้วก็ทำให้มีกระแสน้ำมวลน้ำที่ยิ่งใหญ่มากมาพัดพาหมู่มารก็ถูกพัดไป ก็เลยเป็นชัยชนะครั้งแรกก่อนจะตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ บทพาหุงบทแรกก็เลยจะเกี่ยวกับบทนี้นะคะ แต่เราก็ยังมีเกร็ดเพิ่มเติมค่ะ เรื่องราวของพญาวัสวัตตีมาร ตอนที่เล่าถึงพระอุปคุต พระอุปคุตก็เจอพญาวัสวัตตีมารเช่นเดียวกันค่ะ ตอนที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระอุปคุตตอนนั้นก็ได้บอกไปนะคะ พระอุปคุตน่ะเกิดในยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ตอนนั้นพระเจ้าอโศกกำลังที่จะเฉลิมฉลองที่พระเจ้าอโศกได้ก่อสร้างพระเจดีย์เนี่ยครบ แปดหมื่นสี่พัน คือสร้างวัดสร้างพระเจดีย์เยอะมาก แล้วก็ต้องการจะเฉลิมฉลอง แล้วก็รู้ว่าการเฉลิมฉลองครั้งนี้จะต้องมีมารมาขวาง พระอุปคุตเป็นพระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นค่ะ ทุกคนก็ทราบกันว่าท่านคือพระอรหันต์ ก็เลยไปนิมนต์พระอุปคุตมาช่วยทำให้การเฉลิมฉลองเนี่ยปลอดภัย พระอุปคุตก็มา พญาวัสวัตตีมารคนเดิมจริงๆด้วย จริงๆก็คือตอนนั้นโดนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าความคิดไม่ดีก็ยังคงมีอยู่ ก็มาขัดขวางจริงๆ จะมาทำให้งานเฉลิมฉลองล่ม พระอุปคุตก็เลยเสกหมาเน่าเอามาแขวนคอ พญามารไว้ พญามารไปที่ไหนก็มีแต่กลิ่นเหม็นเน่า เอาออกก็ไม่ได้ เพราะว่าพระอุปคุตมีฤทธิ์มาก หลังจากนั้นก็เลยมาขอขมาค่ะ พญามารมาขอขมาสุดท้ายพระอุปคุตมัดไว้ที่เขาพระสุเมนก่อน บอกว่าเดี๋ยวงานเฉลิมฉลองจบแล้วค่อยมาว่ากัน พองานเฉลิมฉลองจบ พระอุปคุตก็มาคุยกับพญามาร คือพญามารน่ะหลังจากถูกทรมานแล้ว เลยคิดได้ค่ะ สมัยก่อนนะ สมัยสองร้อยกว่าปีอ่ะ ตอนที่เราอ่ะได้มาขวางพระโคตมะก่อนที่จะบรรลุธรรม ท่านก็คิดขึ้นมาได้เอง ก่อนที่พระโคตมะจะมาบรรลุธรรมตอนนั้นเราอ่ะก็มาขัดขวางทีนึงแล้ว พระโคตมะยังใช้ความเมตตา ยังมีเมตตาธรรมกับเรา คือไม่ทำอะไรกับเรารุนแรง แค่ให้น้ำพัดเราไป แต่ว่าสมณรูปนี้คือพระอุปคุตเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แอบดราม่านิดนึง ทำไมถึงทำร้ายจิตใจเราจังเลย ทำไมมาทำให้เราอับอายขนาดนี้ ก็คือคิดอ่ะมีเวลาคิดไตร่ตรองไป หลังจากถูกมัดที่เขาพระสุเมนก็คิดไปเรื่อยๆว่าเรามันไม่ดีเนอะ เราไม่น่าทำแบบนี้เลย พอพระอุปคุตมาปล่อยก็เลยขอขมา คือพระอุปคุตก็ต้องให้บทเรียนค่ะ พระอุปคุตถามพญามารว่าท่านเคยเจอพระพุทธเจ้าไหม พญามารบอกว่าเคยสิ ทำไมจะไม่เคย เคยเจอ เพราะว่าเคยไปขัดขวางอยู่ พระอุปคุตเลยบอกว่า ช่วยจำแรงเป็นพระพุทธเจ้าให้เราเห็นหน่อยได้ไหมคือพระอุปคุตไม่ทันใช่ไหมคะพระอุปคุตมาในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปสองร้อยกว่าปีแล้วก็ไม่ทันเจอก็อยากเห็นพญามารบอกว่าได้เดี๋ยวเราจะเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าให้แต่ว่าห้ามไหว้เราเป็นอันขาดนะเดี๋ยวบาป พระอุปคุตรับปากแต่พอเอาเข้าจริงพอจำแรงเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปุ๊บพระอุปคุตเห็นลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการแล้วโอ้โหความศรัทธาล้นเปี่ยมค่ะปลื้มมากมีความศรัทธามากก้มลงกราบทันทีสามครั้งพญามารตกกระจายบอกว่าไม่ได้บอกแล้วถ้ามากราบเราเดี๋ยวเราจะบาป แต่พระอุปคุตก็บอกเอาหน้าไม่เป็นไรเรากราบด้วยการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าคือมันทำไปแล้วนะก็ไม่เป็นไร การที่ได้เจอพระอุปคุตทำให้พญาวัสวัตตีมารกลับเนื้อกลับตัวได้ค่ะพอกลับเนื้อกลับตัวได้ก็เลยย้อนคิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วภพชาติก่อนหน้านี้สมัยยุคพระพุทธเจ้ากัสสปะ เราได้รับพุทธพยากรณ์ แล้วเราก็มีความตั้งใจอยากเป็นพระพุทธเจ้าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ คือก็ได้คิดค่ะเห็นไหมคะว่าไม่น่าเชื่อเลยเนาะขนาดนิยตโพธิสัตว์ก็ยังอาจจะมีการกระทำความผิดพลาดได้บ้างเหมือนกันแสดงว่าบุคคลผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ไม่ธรรมดาในการที่จะสอดละเอียดความคิดไม่ดีให้เกิดขึ้น ขนาดมีบารมีขนาดนี้ก็ยังเผลอคิดนะคะ ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เราจะได้รู้ว่าผู้ที่อยู่ฉากหลังของเราเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนพระพุทธเจ้าของพวกเราในยุคสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะก็ได้สร้างวิบากกรรมหนึ่งนั่นคือตอนนั้นเป็นพราหมณ์โชติปาลักษ์ก็ไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้พูดประโยคที่ไม่เหมาะสมออกไปทำให้ชาตินี้พระองค์ต้องมาบำเพ็ญเพียรยาวนานต้องมาทำให้ตัวเองลำบากถึงหกปีก็เพราะวิบากกรรมที่พูดดูหมิ่นการปฏิบัติธรรมกับพระพุทธเจ้ากัสสปะไว้นั่นเองก็ไม่น่าเชื่อเช่นกันว่าพุทธกาลที่แล้วพระพุทธเจ้าของเราก็ยังมีความผิดพลาดอยู่นะคะที่ ไปเผลอพูดแบบนี้วันนี้ก็เลยต้องจบลงว่ากฎแห่งกรรมอันตรายแม้กระทั่งบุคคลที่ไม่ธรรมดาผู้ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นอยู่แล้ว หรือว่ามีความปรารถนาแล้วได้เป็นนิยตาแล้วด้วย เขาก็ยังสามารถที่จะแทรกเข้าไปในใจให้คิดอะไรที่ไม่ดีได้นับประสาอะไรกับพวกเรานะคะก็เหมือนเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องพยายามระวังรักษาใจของเราให้ดีค่ะถ้ามันจะมีอะไรไม่ดีเข้ามาเผลอจะคิดอะไรไม่ดีก็ต้องเลิกคิดนะคะคิดแต่เรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็หมั่นสั่งสมบุญกันเอาเป็นว่าวันนี้ก็ได้หนึ่งบทแน่ๆแล้วค่ะบทพาหุงบทแรกนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับพญามาร พญามารที่มาผจญพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลแรกยังมีต่ออีกเจ็ดบทค่ะก็ถือว่าขยายความให้เยอะขึ้นเราก็จะได้เข้าใจเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ในแต่ละบทของบทพาหุงว่ามีความสำคัญอย่างไร อีกเจ็ดบทก็คงจะ ขอเล่ากันไปเรื่อยๆแล้วกันในครั้งต่อๆไปนะคะ ตอนนี้เวลาหมดลงแล้ว สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความทุกข์อย่ามาแตะต้อง ความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีค่ะ